สวัสดีค่ะวันคลิปนี้นะคะ Laithai กรอบรูปค่ะ เปิดโกดังเครื่องตัดไม้ 45 องศาค่ะ เชิญพบกับอาจารย์วีโรจน์และอาจารย์จองค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมวีโรจน์ครับ นะแล้วก็เชิญพบกับอาจารย์จองด้วยเชิญครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้ การประกอบเครื่องตัด45แบบรางสไลด์นะโอเคเครื่องตัดรางสไลด์เนี่ยเวลาท่านซื้อไปนะครับท่านซื้อไปเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้ก็คือเป็น นะฉากที่จะตัด45นะเป็นฉากกั้นไม้ แล้วทีนี้เราจะเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดนะแกะท่านก็จะต้องแกะนะแกะพลาสติก พอเครื่องไปเสิร์ฟถึงมือท่านปุ๊บท่านแกะพลาสติกออกก่อนเลย นะพอแกะออกมาแล้วจะเป็นนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นนี้ นะเสร็จแล้วเดี๋ยวท่านใช้กุญแจ นะเบอร์ 14นะครับไขน็อตตัวนี้ออกให้หลวม นะ ใช้กุญแจเบอร์ 14อันนี้ตัวเดียว อันนี้ก็แกะออกเช่นเดียวกัน มาช่วยแกะ แล้วก็คลายน็อตเนี่ยออกนะฮะเพื่อเอาเหล็กที่กั้นตัวนี้สำหรับกั้นเวลาเคลื่อนย้ายเพื่อไม่ให้ รางสไลด์เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ถ้ารางสไลด์เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยเวลาคนยกเนี่ยอาจจะกระแทกมืออาจจะ เลื่อนออกได้นะครับ หลังจากที่ เรา คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วเนี่ยนะครับเราจะตะแคง เครื่องขึ้นมานะฮะเพื่อจะเอาไอ้ตัวฝาครอบเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยมานะครับ เดี๋ยวตะแคงเครื่องก่อน ไอ้มาช่วยหน่อย นะตะแคง ระวังจะไหลลง นะ ต้องถ่ายดีฝาครอบ โอเคนะฝาครอบตัวนี้จะอยู่ใต้เครื่องนะครับ เอากล้องช่วยเอาให้กล้องดูหน่อย ฝาครอบใบเลื่อยตัวนี้คือฝาครอบใบเลื่อยนะฮะจะอยู่ใต้เครื่องนะครับ จะไว้อยู่ใต้เครื่องนะ ฝาครอบตัวนี้นะฝาครอบตัวนี้ก็คือเอามาครอบตรงนี้หลังจากที่เราใส่ใบเลื่อยเสร็จแล้วนะครับ ขอดูตรงนี้ครับ นะตัวนี้ก็คือตัวที่สำหรับใส่ใบเลื่อยนะฮะเราจะ เอาบัญแจมานะฮะมาไขออกก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวถอดเอาบัญแจมา จะมีใบบัญแจของ ตัวไขเนี่ยนะครับ ไขเอาใบเลื่อยออก เอาแจจับให้หน่อย โอเคเมื่อเราไขแล้วเนี่ยนะครับใช้บัญแจหกเหลี่ยมไม่ใช่หกเหลี่ยมโทษทีฮะบัญแจปักตายเบอร์17นะฮะ แล้วก็ไขออกมา ไขเอาน็อตหัวน็อตออกมาเพื่อที่เราจะนำใบเลื่อยเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เครื่องตัดสีผ้าก็จะมีใบเลื่อยนะใบเลื่อยจะเป็นกล่องสีแล้วแต่นะครับ ใบเลื่อยตัวนี้ใช้12นิ้วนะฮะ แล้วก็ถอดแป้นประกับออกมาแป้นประกับเนี่ยมันจะมี2ตัว ถอดออกมาแค่ตัวเดียวนะฮะอย่าไปถอด2ตัวถอดตัวเดียวก็พอนะครับ เอาละ
แล้วน็อตมันจะมีบ่าลึกกับด้านเรียบ
น็อตก็จะมีนะ2ด้านนะฮะด้านนี้ก็คือจะเป็นร่องลึก นะร่องลึกส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นเรียบนะฮะ
ด้านที่เป็นร่องลึกจะเอาเข้าข้างใน
เวลาที่ด้านที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ยใส่แป้นประกับแล้วเนี่ยไอ้ด้านที่มีร่องเนี่ยเราจะใส่ นะโอเคเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยก่อน นะครับ ไปเรื่อยใส่ <coughs> ให้ฟันนะฟันไปหาตัวเราที่เราจะตัดนะครับ ฟันนะเคี่ยวฟันต้องไปทางด้านนู้นนะฮะ นี่เอาแป้นประกับใส่นะครับ พอใส่แป้นประกับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่น็อตเนี่ยดูมันจะมีร่อง นะ ด้านนี้จะเรียบเอาด้านร่องเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ใส่แล้วก็หมุนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้กุญแจจับ หมุนเข้าอีกทีหนึ่ง ช่วงแรกเราใช้มือหมุนเข้าไปก่อน นะฮะโอเคงั้นเดี๋
ตัวยางนี้ยังไม่ต้องเอาออก
ยวเราใช้กุญแจจับ ใบเลื่อยเนี่ยจะมีสายยาง นะฮะ ที่กันใบเลื่อยก็คือกันใบเลื่อยโดนกระแทกต่างๆหรือว่าโดนมือเรานะฮะ ช่วงแรกที่เราใส่เราก็อย่าเพิ่งเอาออกนะครับ นะ หลังจากที่เราใส่ใบเลื่อยแล้วเนี่ยนะ เราคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ เอาน็อต4ตัวนะจะมีน็อตทั้งหมด4ตัวข้างละ2ตัวเอาออก เพื่อ ใส่ฝาครอบใบเลื่อย นะครับวานหยิบฝาครอบใบเลื่อยตรงมา
อย่าเพิ่งใส่ ต้องใส่ฉากก่อน ใส่ฉากแล้วค่อยครอบฝา
เราคลายน็อตออกมา 4ตัว นะครับ พอคลายน็อตแล้วเนี่ยนะช่วยเอาให้เก็บน็อตไว้ให้ดีแล้วก็ฉากอันนี้เป็นฉากนะ อันนี้เป็นฉากกั้นไม้เวลาตัดนะครับมันจะมี2ฉาก นะฉากซ้ายกับฉากขวา จาก ทางด้านขวาเนี่ยเราจะใช้ฉาก ที่สั้นกว่า นะ ฉากซ้ายก็ให้ยาวกว่า อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเป็นตัว รับไม้นะ ตัวรับไม้ที่ไม้มันยาวก็คือใส่ไว้ปลายเวลารับไม้ ส่วนตัวนี้ก็คือกั้นสำหรับที่เรา ทีนี้เราไขน็อตเข้าไปแล้วแต่ยังไม่ต้องไขแน่นนะเดี๋ยวเราจะตั้งฉากก่อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวตั้ง
เราจะใช้กระดาษ A4 พับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่มีฉากวัด อันนี้เราจะใช้กระดาษ A4 เนี่ยพับให้มันเป็นมุมนะแล้วก็วัดฉาก นะครับพับแนวนี้นะพับแนวนี้ก่อน นะครับ เราโอเคให้เดี๋ยวอาจารย์จองพับให้ดูนะครับพับแนวนี้ แล้วก็จะทาบกับใบเลื่อยกับฉากนะครับ นะ
ก็จะได้แบบนี้นะ ก็
นะครับแล้วก็ให้แนบกับใบเลื่อยกับฉาก นะครับถ้าไม่แนบเราขยับไปเรื่อย ขยับฉากโทษทีไม่ได้ขยับไปเรื่อยขยับฉากนะฮะเพื่อให้ แนบกับใบเลื่อยนะให้กระดาษแนบกับใบเลื่อย
ถ้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยเราด้านนี้ระวางชิดแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ชิด แสดงว่าเราต้องเอาทางปลายลงหน่อยนึง ต้องให้สนิททั้งทางด้านนี้
ทั้งสองด้านให้สนิทนะครับทั้งฉากทั้งใบเลื่อยให้สนิท
สนิททั้งด้านนี้ แล้วด้านนี้จะต้องสนิทถ้าอย่างนี้สนิทแล้ว
ถ้าสนิทแล้วเนี่ยเราก็จะไขล็อกให้แน่นไป
สนิท
นะครับสนิทแล้ว ไขล็อกให้แน่นนะครับ ไขน็อตขอกุญแจ เบอร์17นะ ไขให้แน่น
เสร็จแล้วทาบอีกทีเพื่อเช็คดูว่าไม่มีการเคลื่อน
หลังจากที่เราขันน็อตแน่นเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าโอเคตอนที่เราขันน็อตเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหม นะถ้ามันเคลื่อนเราก็ต้องปรับอีกทีหนึ่งปรับให้มันได้นะครับ ปรับให้มันได้
ก็อันนี้ฝั่งนี้
แล้วก็หลังจากที่เราเสร็จฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ต่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ด้านฝั่งขวา อันนี้พอดีเลย
ถ้าพอดีนะฮะ ถ้าพอดีแล้วเนี่ยเราก็จะไข นะขันน็อตให้แน่นนะครับแล้วก็กุญแจเบอร์ 17 นะขันให้แน่นนะครับ ตอนขันแน่นเนี่ยนะฮะไม่ต้องแน่นจนแบบโอ้แน่นมากเกินเอาพอตึงมือพอประมาณนะครับ แล้วก็หลังจากที่ขันน็อตแน่นแล้วก็เช็คดูอีกทีหนึ่งเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าโอเคไหม นะ ดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยทีนี้เราใส่ฝาครอบนะฝาครอบกันไปเรื่อย นะครับฝาครอบ พอใส่ไปเรื่อยแล้วเนี่ยนะครับใส่ไปเรื่อยแล้วก็ใส่ฝาครอบแล้วเนี่ยต้องดูนะฮะว่าใบเลื่อยกับฝาครอบเนี่ยนะฮะ ต้อง ไม่โดนกัน นะ ถ้ามันชิด ด้านใดด้านหนึ่งเวลาเปิดเครื่องปุ๊บใบเลื่อยจะฟันเอาฝาครอบดังชงเชงชงเชงเลย ฉะนั้นต้องให้ใบเลื่อยอยู่ตรงกลางของช่องฝาครอบ เพื่อไม่ให้เสียดสีข้างใดข้างหนึ่ง นะฮะ หลังจากที่เราตั้งได้ที่เราก็ไขน็อตให้แน่นนะครับ ไขน็อตให้แน่น เครื่องฉากเนี่ยจะมีถ้าเป็นรูตรงนี้ท่านต้องการตัดไม้ตรงท่านก็เลื่อนมาใส่รูตรงนี้ฉากเอาฉากตัวนี้นะเลื่อนมาใส่นะรูนี้ก็จะตรงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นตัวรองรับไม้นะครับใส่ นะใส่เข้ามาก็คือรองรับไม้เวลาเราจะตัดไม้ รองรับก็ไม่ต้องไปไขน็อตแน่นก็พอประมาณนะครับ ลองดูปลั๊กไฟให้หน่อยครับ ปลั๊กไฟก็จะเป็นต้องใช้ปลั๊กสามตานะครับ ต้องใช้ปลั๊กสามตา อันนี้เราก็ได้ประกอบนะ ประกอบเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะฮะเราจะเปิดเครื่องแล้วตัดให้ท่านดู วิธีการประกอบก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับไอ้ฉากตัวนี้ก็คือสำหรับกั้นว่าท่านจะเอากรอบรูปนะไม้ยาวแค่ไหนนะฮะท่านก็หลังจากวัดแล้วจำนวนที่ท่านตัดมากๆก็ล็อกกั้นซะแต่ถ้าตัดแค่กรอบสองกรอบก็ไม่จำเป็นนะฮะก็ตัดได้เลย การตัดอันนี้เนี่ยก็คือเอาด้านที่มีบางใบ นะ ไม้ด้านที่มีบางใบนะร่องอย่างนี้เรียกว่าบางใบนะครับ นะอันนี้คือด้านหลังมันด้านข้างนะอันนี้ด้านบางใบเอาบางใบเข้า บางใบเข้าทางด้านฉากนะฮะ แล้วก็ตัดหัวใดหัวหนึ่งตัดหัวก่อนนะครับก่อนอื่นเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องก่อน นะ เราจะเปิดเครื่องนะ ปลั๊กไฟแล้วเดี๋ยวเราเปิดเครื่อง เราเปิดเครื่องแล้วเนี่ยนะฮะไม้นะครับ เราก็จะตัดหัว นะ ตัดหัวนะครับ นี่คือเปิดเครื่อง